ในที่สุดซีซั่นสองก็มีประกาศวันฉายและช่วงเวลาฉายมาสักทีครับ กับขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมเนี่ยคงอยู่ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งมันเป็นอนิเมะที่ผมค่อนข้างที่จะมีปัญหากับมันสุดๆ เพราะงานภาพเอ่ยเพลงเปิดเอ่ยหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องนี้ครับ มันไม่ได้มาตรฐานตัวนิยายเลยซักกันนิดเดียวครับ หรือถ้าใครที่ดูแล้วมีความสุขก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ข่าวร้ายก็คือ Project Number ไนน์เนี่ยก็ยังคงสร้างซีซั่นสองต่ออ๋อแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับเพราะว่าทีมพากย์ชุดแรกเนี่ยก็ยังคงเป็นคนเดิมนะแต่มันจะเป็นข่าวร้ายสำหรับผมอีกรอบครับ ถ้ามึงยังเอาเพลงเปิดสุดจิกกะดิ้วของมึงเนี่ยมาใส่ในซีซั่นสอง เพลงแม่งกูนึกว่าจะเป็นอนิเมะแข่งเต้นเพื่อไปเป็นไมเคิลแจ็กสัน โดยล่าสุดครับ Otonari no Tenshi เนี่ยก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างซีซั่นสองออกมา แล้วก็บอกตารางการฉายออกมาแล้วนะครับว่าจะฉายในช่วงซีซั่นสปริงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตอนนี้เราเพิ่งจะผ่านซีซั่นสปริงปี สองพันยี่สิบห้า กันมาแบบหมาดๆนะครับก็เป็นว่ารอกันไปอีกประมาณเกือบปีนะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้ และสำหรับใครที่ยังมีศรัทธาใน Project Number ไนน์เนี่ยก็ภาวนาให้ซีซั่นสองนี้มีงานภาพที่ดีงานภาพไม่เผาหน้าไม่เบี้ยวนางฟ้าออกมาน่ารักก็แล้วกันนะฮะ